ครับ วันนี้จะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่อง ลิลิตพระลอ กาลครั้งหนึ่งท้าวแม่สวง เป็นกษัตริย์ของเมืองแม้นสวง สรวง พระองค์มีพระมเหสีทรงพระนามว่า นาคบุญเหลือ ทั้งสองพระองค์มีพระโอรส มีพระนามว่า พระลอดิวกราช หรือเรียกกันสั้นๆว่าพระลอ มีกิตติศัพท์เป็นที่ร่ำลือกันว่าพระองค์นั้นทรงเป็นชายหนุ่มรูปงามไปทั่วสารทิศ จนไปถึงเมืองสอง ซึ่งเป็นเมืองที่ถูกปกครองโดยท้าวพิชัยวิษณุกร พระองค์มีพระนามว่าพรดาราวดี และพระองค์ทรงมีพระธิดาผู้เลอโฉมถึงสองพระองค์ พระนามว่าพระเพื่อนและพระแพง พระเพื่อนและพระแพงได้ยินว่าพระลอเป็นชายหนุ่มรูปงามก็ให้ความสนใจยากจะได้ยล พี่เลี้ยงของพระเพื่อนและพระแพงคือ นางลื่นและนางโรย สังเกตเห็นความปรารถนาของนายหญิงของตนก็เข้าใจในพระประสงค์สองพี่น้อง จึงอาสาจะจัดการให้นายของตนนั้นได้พบกับพระลอ โดยการส่งคนไปขับซอในนครแม้นสรวง และในขณะที่ขับซอนั้นจะให้นักดนตรีพร่ำพรรณนาถึงความงามของเจ้าหญิงทั้งสอง ในขณะเดียวกันนั้นพี่เลี้ยงทั้งสองก็ได้ไปหาปู่เจ้าสมิงพราย เพื่อจะให้ช่วยทำเสน่ห์ให้พระลอหลงใหลในเจ้าหญิงทั้งสอง เป็นพระลอ เมื่อพระลอต้องมนต์ก็ทำใคร่อยากที่จะได้ยลพระเพื่อนและพระแพงเป็นยิ่งนัก พระองค์เกิดความคลั่งไคล้ใหลหลงจนไม่เป็นอันจะทำอะไรแม้แต่กระทั่งเสวยพระกระยาหาร พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของพระองค์ได้ทำให้พระราชชนนีสงสัยว่าจะมีผีมาเข้ามาสิงสู่อยู่ แต่ถึงเมื่อพระลอต้อง เมื่อพระลอต้องมนต์ก็ทำได้อย่างที่ พระแพง พระองค์เกิดความคลั่งไคล้หลงใหลจนไม่เป็นอันจะทำอะไรแม้แต่กระทั่งเสวยพระกระยาหาร พฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของพระองค์ ได้ทำให้พระองค์สงสัยว่ามีผีมาเข้าสิงแต่ แม้ว่าจะหาหมอผีคนไหนมาทำ
พิธีขับไล่ก็ ไม่มีผลอันใด พระลอก็ยัง คงมีพฤติการ อย่างเดิมอยู่เพื่อที่จะได้ยลเจ้าหญิงทั้งสอง พระลอจึงทูลลาพระราชชนนี ออกพระพรานป่า แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงก็คือเพื่อที่จะได้ ไปยลเจ้าหญิงแห่ง เมืองซองนั่นเอง จากนั้นพระลอก็ออกเดินทาง มุ่งหน้าสู่เมืองสอง
พร้อมกับคนสนิทอีกสองคน คือนายแก้วกับนายขวัญ พร้อมกับไพร่พลอีกจำนวนหนึ่ง ทั้งหมดต้องเดินทางผ่านป่าดง